แต่ประเด็นคือรุสันอะเคยปฏิเสธเรามารอบนึงตอนโอเมเกิลคือเหมือนแบบตอนที่เลิกกับแฟนเก่าคือรู้สึกว่ากูจะไม่มีผัวตลอดชีวิต
เห็นว่าอยู่กับแฟนอะตอนแรกอะเกือบจะแบบไม่ได้คบกันต่อ เป็นเรื่องของ Sex ด้วย
อย่างรุสันอย่างเงี้ยเขาไม่เคยมีแฟนเลยใช่เราเป็นแฟนคนแรก
Hello and welcome to I Can Teach. ยินดีต้อนรับพวกแกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราได้เจอกันบ้าง
ปรับไป
ต่อไปแล้วก็เห็นในคอนเทนต์บ่อยมาก นี่นะคะเป็นหนึ่งในคนที่มีผัวที่หล่อที่สุดในโลกนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขากันนะคะ
โอเค
โอเค อ่ะ งั้นฉันถามว่าตอนแรกก็เจอกันยังไงไง เพราะว่าตอนแรกคนคุยกันมันเริ่มคุยกัน มันก็ไม่รู้ว่าคนเรามันมักจะมีคนคุยมาก่อนเนาะ เพราะบางคนอาจจะมีคนคุยอาจจะไม่อะไรมาก แต่ว่าอยากจะรู้ว่าตอนแรกอะไปเจอผู้บ่าวได้ยังไงคะ
คือเราอะนะทำคอนเทนต์เดทไง
อ่ะ
คือตอนแรกมันเป็นโอเมโก้เราก็แบบจีบแซบอยู่แล้วคือตอนนั้นอะจีบในออนไลน์อะทุกคนก็อาจจะเห็นแหละโอเมโก้แบบเป็นแชทอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆมาโอเมโก้ปิดใช่ป่ะทีนี้ความซวยมาเยือนแล้วกูทำคอนเทนต์อะไรดีวะอันนี้คือ main เลยอะมันเป็น
นั่นมัน niche เราอยู่แล้ว
main content เลยเราก็เลยแบบแล้วถ้าเรามาเดทผู้ชายจริงๆอะแบบตัวจริงๆอะเราก็เลยลองไปเดทแบบทักโมเดลไปแต่ประเด็นคือรุสันอะเคยปฏิเสธเรามารอบนึงตอนโอเมโก้แล้วทีนี้คือพอเราไปเดทกันตัวจริงใช่ปะ
ตอนนั้นปิ๊งยังตอนจีบยัง
ยัง
โอเค
ก็เลยเอาวะกูทุ่มตัวแล้วประเด็นก็เลยกลายเป็นว่าเราโสดพอดีไงเลิกกับแฟนเก่าพอดีเราก็เลยแบบเฮ้ยคนน่าจะอยากเห็นเราทำอะไรแปลกๆแล้วพอทีนี้เราก็มาทำคอนเทนต์เจอกันใช่ปะเราก็เลยชวนรุซันอีกครั้งหนึ่งแบบโหมั่นใจมั่นหน้ามากอีกรอบหนึ่งว่าขอเถอะครั้งนี้คนนี้ต้องมาเพราะรู้สึกว่าคนไทยน่าจะชอบพอเราเชิญมาปุ๊บวันแรกที่มาเจอ คือถามว่าหล่อไหมหล่อแต่ว่ามันไม่ได้โฟกัสเรื่องรักอะเข้าใจปะเราเพิ่งจะเลิกกับแฟนด้วยจังหวะเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วก็แบบไม่เอาละ
เออ
คือเหมือนแบบตอนที่เลิกกับแฟนเก่าคือรู้สึกว่ากูจะไม่มีผัวตลอดชีวิตอะไรแบบนั้นนะเข้าใจปะเพราะมันรู้สึกแบบความรักมันแบบมันแน่นอะมันแน่นอกอะ แล้วเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยแล้วพอเจอก็ได้คุยนี่แหละไปทำคอนเทนต์
แล้วไปทำคอนเทนต์ยังไม่ปิ๊งใช่ไหมพอทำเสร็จแล้วปิ๊งยังหรือตอนไหนที่มันปิ๊งอะเธอ
จริงๆมันเริ่มรู้สึกตั้งแต่วันแรกนั่นแหละคือเขาดูมีอะไรแบบว่าส่งซิกมาว่าสนใจเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะกำลังคิดอยู่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งกล้องไง
เออ
แล้วถ่ายทำไง
อ๋อมันเลยจะดูแบบเป็นการหนึ่งในพัด
แล้วมันแบบ good actor
เออ
เราก็เลยปล่อยมันไปแต่จังหวะที่มันเอากล้องลงไงทำไมมันต่อวะ ทำไมมันแบบเอ๊ะเอ๊ะอะอะอะ
มันไม่ต้องทำแล้วก็ได้
ใช่เดี๋ยวจะมีในคือเดี๋ยวมันจะมี wedding presentation ทุกคนที่แบบว่ามันจะบอกว่าเราเจอกันแบบตอนไหนแล้วมันจะมีจังหวะที่แบบเอากล้องลงอะแล้วทำไมเขาจับมือเราตอนเอากล้องลงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แต่ว่าจังหวะในใจคิดว่ามันอ่อย หลักๆเลยอะคนที่มาทำคอนเทนต์กับเราอะ ที่เดทจริงๆอะถ้าหลังก็เขาจะไม่ทำอะไรต่อ
เออเขาก็จะแค่แบบ cute in the camera
ใช่เพราะว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่าแบบเออมันเป็น acting อะแต่ว่าเฮ้ยมันดูไม่ acting วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือตอนที่เหมือนจะกลับบ้านแล้วก็ต้องแยกกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วนางก็บอกว่า ถ้าเรากลับครั้งนี้อะเราจะได้เจอกันอีกไหม แล้วก็เลยแบบว่าเจอทำไมวะคือตอนแรกคิดอยู่ก็คือแบบเรามาทำคอนเทนต์คือจะเดทกับคนที่ซ้ำๆมันไม่ได้ฉันไม่เคยทำคอนเทนต์กับใครซ้ำๆก็เลยโอเคคิดว่าหรือว่ามันอาจจะอ่อยแล้วพอกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอ่ะก็โทรไปทุกวันเลยแล้วเราก็รู้สึกแล้วว่า
เออ อืม เออ อืม อืมอืม
มันมีใจ
แล้วด้วยความที่เธอก็เจอคนหล่อเยอะไงอยากรู้ว่าเออตอน moment ไหนที่แบบว่าลองให้โอกาสก็ได้มันกับอยากแอมฉันหรอหรือว่าอยากจะรู้จักกันจริงๆคือมันเป็นตรงไหนที่มาจูนกันว่าอยากคุยกันนะ
โหพูดยากมากมันแบบมันโคตร blend โคตร smooth เลยอะแบบว่ามันไม่มีจุดตัดตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนว่าก็เจอกันบ่อยขึ้นนางก็ฉลาดด้วยนะหาวิธีเลือกคำถามที่ดีอะอย่างเช่น
อืม
อยากจะซื้อกล้องเว็บแคมไปที่ฉันทำ Omegle อะคือนางอยากทำคอนเทนต์
อืม
Omegle มันจะต้องซื้อกล้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนางก็เหมือนถามคำถามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าเธอรู้ไหมว่าวิธีตัดต่อวิดีโอแบบนี้คืออะไรอะไรประมาณนั้น
อืม
คือเรารู้สึกว่าคำถามมันดู
หายมันเนียนๆมัน
smooth อะ
อืมอืม
มันดูเนียนๆก็เลยแบบ มันก็ดูเป็นเพื่อนกันได้ แต่หลังจากนั้นมันก็เหมือน blend อะ blend เป็นแบบเป็นแฟนกันตอนไหนแบบไม่รู้อะ
เห็นว่าอยู่กับแฟนอะตอนแรกอะเกือบจะแบบไม่ได้คบกันต่อเป็นเรื่องของ Sex ด้วย
<laughs> อันนี้แบบคุยกับเพื่อนเลย มึงคนนี้แบบหล่อมากแต่กูว่าจะได้ไม่ได้ไปต่อว่ะเพราะว่าเหมือนว่าพวกกูค่อมจังหวะกันมากเลยคือจริงๆแล้วว่านี่รู้สึกว่าการที่เราแบบไปด้วยกันไม่ได้อะบางทีอะทุกคนมันอาจจะไม่ใช่ว่าเขาแย่นะอาจจะเป็นเพราะว่าคุยกันไม่มากพอ
เพราะว่า อืม
ว่าเธอชอบอะไรเราชอบอะไรเราชอบให้เล้าโลมก่อนไปนานๆเลยนะนานๆเลยนะเธอหรือว่าเราเริ่มเลยเราพร้อมเริ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้คุยกันอ่ะมันเลยค่อม
อืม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  อืม
คือ
มันคมในจังหวะไหนอะ
ฉันยังไม่พร้อมสมมติฉันยังไม่พร้อมเขามาแล้วหรือว่า
เขาเขา เขาเลย
มึงลงไปก่อนไหมมึงอย่าเพิ่งขึ้นมาสิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันเลยรู้สึกว่าผู้หญิงไม่
เออ เออเออเออ
enjoy เท่าที่ควรแต่ว่าแฟนเราบอกว่าไม่ใช่แค่มึงไม่ enjoy ค่ะกูก็ไม่ enjoy เหมือนกันก็เลยแบบว่าอ๋อเขาก็ต้องการแบบนั้นเราก็ต้องการแบบนี้เราก็เลยคุยกันปรับกัน
มีอะไรที่ยูไม่โอเคกับ Sex บ้างสมมติว่าขอสัก3อย่างอะตีหน้าไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่ได้
ตีหน้าไม่ได้แล้วก็
เพราะว่ามันเจ็บ
ถุยน้ำลายไม่ได้เลยไม่ชอบเลยใครถุยน้ำลายปุ๊บไปเอาทิชชู่มาค่ะเช็ดด้วย
ถุยใส่อะไรอะถุยใส่ปิ๊
ไม่ ถุยใส่อะไรก็ไม่ได้
อ๋อก็ไม่ได้หมดเลย
ห้ามถุยคือแบบว่าถ้า
เราเสือกโอเค
ใช่ไหมล่ะ
แล้วแต่เราโอเคแค่ตรงนั้นนะถุยใส่หน้ากู
ไม่คือถ้าถุยแบบอย่างเงี้ยแบบแล้วก็เอาไปใส่ได้แต่ว่าแบบ
ได้โอเค
อย่างคือกูรู้สึกแบบมันเนี่ยรับไม่ได้ Sex แบบเหมือน public อะแบบสมมติว่าไปแบบบนชายหาดอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
อ่า โอเคอันนี้ได้
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบทรายมันจะเข้าน้องฉัน
ใช่มันเข้าจริงๆ
<laughs> เข้าปะ เข้าไหม
เข้าเลยรูกีเลย
แล้วรู้สึกไงแล้วมันเจ็บไหม
มันก็ศึกษานิดนึง
เห็นไหมบอกแล้วแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันสกปรกอ่ะ
ไม่เกินไม่เกิน คิดไม่ออก
<laughs> โอเคโอเค
คิดไม่ออกเลย
ได้ได้ได้
แต่มันต้องคุยกันนะคือมันก็มีบางอย่างที่ฉันไม่ชอบเช่นถ้าเกิดเสียงหอนมาเนี่ยฉันไม่ชอบเพ้อลงแบบ
เสียงหอนคืออะไร
อะไรอย่างงี้มาเนี่ย
ไม่ชอบ
ฉันแบบ
ฉันชอบมากถ้าไม่หอนฉันจะรู้สึกว่าฉันไม่ถึง
เสียงได้นะแต่ว่าห้ามเสียงหลงอ่ะเสียงหลงมันตลกอ่ะ
เห็นไหมแต่ละคนมันจะมีอะไรไม่เหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ห้ามจ้องตาอย่างนี้ห้ามจ้องตาอย่างนี้ ผู้ชายบางคนพอมาจ้องเนี่ยมันดูหน้าอย่างเงี้ย
แล้ว
แบบว่า
พ่อ
แล้วอย่างเงี้ย It's so awkward
ไอชอบไอชอบ
ฉันไม่ได้เลยก็ขำกลัวขำแบบจ้องอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมองอย่างเงี้ย
ฉันสาฉันไม่พูด แล้วเชื่อป่ะเคยขำเลย
แล้วก็
จังหวะแบบกำลังมันนะแล้วแบบ อย่างเงี้ยเคย แล้วขำจริงแล้วมันก็ขำแล้วก็หยุด เพราะว่าไม่ไหวละ เคยจริงทุกคนจังหวะถ้าสมมติใครอยากจ้องตากันต้องยอมรับให้ได้ว่าจะมีจังหวะแบบจังหวะลั่น
ให้คอมเมนต์นะคะใครทีมลืมตากับใครทีมปิดตาของแค่คือลืมบ้างปิดบ้างนะคือไม่ได้ปิดตลอดเวลาแต่ว่ากูสู้ตาไม่ไหวอ่ะหนึ่งมันอาจจะเขินสอง
ลืมตลอดห้ามหลับไม่หลับเลยลืม เธอดีนะ ไปต่อเลยเธอไปเลยไปต่อ
เธอลืมกันเลยเหรอ เนี่ยนั่นเอาจริงๆฉันไม่ดูอย่างนี้แน่นอนโอเคไอ้คอมเมนต์นะคะใครทีมปิดตาใครทีมเปิดตา
ว้า
Fun fact. ทำยังไงถ้าทรายเข้าไปในน้องกีกี้ของเรา ไม่ต้องห่วงค่ะ ช่องคลอดของเราเนี่ยมีการหล่อลื่นอยู่ตลอดเวลา และทรายจะค่อยๆ หลุดออกมาเองในที่สุด ไม่จำเป็นต้องสวนล้างหรือใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใดๆกับน้องสาวเลย เพราะอาจจะทำให้ไปรบกวนสมดุลค่า pH ทำให้เสี่ยงต่อภาวะแบคทีเรียในช่องคลอดด้วยซ้ำอีกอย่างที่แนะนำก็คือควรปัสสาวะหลังมีเพศสัมพันธ์บนชายหาดค่ะ เพราะจะช่วยป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ และอาบน้ำให้เร็วที่สุด เพื่อใช้น้ำล้างบริเวณปากช่องคลอดให้สะอาดค่ะ
ถามในนี้คะมาเรื่องของแบบความรักบ้างแต่งงานผู้ชายของแต่งงาน feeling มันเป็นยังไงในเล่าซิ
เฮ้ย feeling เหมือนฝันอยู่นะเอาจริงๆเธอแบบว่าการที่เราจะแต่งงานกับใครคนหนึ่งอะมันยากนะเว้ยคือการที่เราชอบใครรักใครอะไม่แปลก แต่คนนี้เหรอที่จะแต่งงานด้วย จังหวะที่เขาคุกเข่าอะจังหวะนั้นคือแบบ คนนี้แล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
มันมาแล้ววันนี้มันมาถึงแล้ว
แบบว่าเฮ้ยคนนี้แล้วเหรอวะคือจริงๆรู้สึกน่ะเป็นคนที่ชัดเจนมากนะพูดเรื่องแต่งงานตั้งแต่เดือนแรกๆเลยที่คบกันผู้ชายน่าจะมีความรู้สึกในใจลึกๆว่าเขามี standard ของเขา
อืม
ว่าใครคือคนที่เขาแบบเป็นคนที่ใช่ เพราะว่าอย่างรุสันอย่างเงี้ยเขาไม่เคยมีแฟนเลยที่เขาไม่เคยมีแฟนเลยใช่เราเป็นแฟนคนแรกใช่
อืม ฮะจริงเหรอ For real?
แล้วเราก็เลยแบบเราก็ช็อกเหมือนกัน
เฮ้ยชอบเหมือนกัน
เราก็เลยบอกเฮ้ยทำไมไม่เคยมีแฟนเลยเพราะเขาบอกว่าเขารู้ไงว่าเขาจะรอคนที่ใช่ของเขาแค่คนเดียวเขาไม่รู้ ว่าคน
Oh my lord.
อื่นคือยังไงแต่ว่าพอมาคบกับเราใช่ป่ะเหมือนเขาก็เหมือนแบบเหมือนเขามั่นใจอะอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะแบบมีโกลเดียวกัน
อืม
เป้าหมายของเขาคือเขาอยากมีครอบครัวที่แข็งแรงครอบครัวเราแข็งแรงมาก
อืม
พ่อแม่รักกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเห็นเราคือเหมือนมันแบบมันคือภาพที่เขาคิดอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วเขาก็เหมือนมั่นใจว่าเราเติบโตมาจากครอบครัวนี้แล้วเราจะทำครอบครัวนี้ให้เขาได้อันนี้ที่เขาบอกเรา
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าพอจังหวะที่เขาขอเราอะเราก็แอบกลัวนะเว้ยเพราะว่าเลยป่ะพ่อเราเป็นผู้ชายที่ดีมากเว้ยติช่า
อืม
แล้วเราคือเราคิดว่าใน standard ของเราคือถ้าใครไม่ดีเท่าพ่อเราเราจะไม่แต่งงานด้วย
That's a good standard to have เพราะว่าพ่อเรา treat เราหรือ
คือ
treat แม่เราดีแล้วเราเห็นไง
ใช่ ใช่คือแบบ I see it and then คือแบบ scare to marry someone เว้ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชายบางคนที่เขาไม่มี goal กับแต่งงานอ่ะเขาก็จะไม่คิด
อืมอืมอืม
เขาก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น แต่พอเขาขอเราแต่งงานเราก็รู้สึกว่า โหว้าว มันก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยตอนที่เราไปคุยกับพ่อพ่อถามผู้ชายอายุเท่าไหร่
อืมอืม <laughs>
<laughs> แล้วก็บอกว่าเขาอายุตอนนั้นที่เขาขอเราเนาะ23พ่อก็ช็อกมากสิ่งที่กลัวไม่ใช่นั้นกลัวว่าแล้ววันที่30เขาจะเปลี่ยนไปไหมวะคือเราก็ไม่รู้ไงอันนั้นมันคือเรื่องของอนาคตแต่ถ้าทุกคนไปกังวลอยู่กับอนาคตมากๆอ่ะเราคิดว่าเราคงหาความสุขไม่ได้
มัน อืม
เราก็เลยแบบว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันเขาในวันนี้คือเขาคนที่เราชอบอ่ะ
อืมอืม
ถ้าในวันหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วจะทำอะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเขาอ่ะ
เออมัน What can you do about the future เออ
คือ we cannot understand like what is going to happen ใช่ปะคือมันเป็นอย่างนั้นอะคือเหมือนเรากับแฟนอะจะเป็นคนที่แบบ open เกี่ยวกับ Sex มาก่อนหมายถึงว่าเมื่อก่อนอะเราก็สามารถ have fun ได้
อืม
ตอนที่ยังไม่มีกันและกันอะแต่พอมีกันและกันปุ๊บมันเหมือนแบบว่าเราเป้าหมายชัดคือคุยกันเลยว่าฉันเคยเป็นแบบไหน
อืม
แล้วคือแบบวันนี้คือเรามาหยุดกันเพราะว่าเธอเพราะเราจะทำอะไรกันเป้าหมายมันคืออะไรเราอยากทำบ้านด้วยกันแล้วก็ไม่ใช่แค่พูดทุกคนเคยเห็นผู้ชายที่พูดแล้วให้ความฝันมันลอยอยู่ในหัวปะว่าจะทำบ้านด้วยกันแล้วทำเมื่อไหร่เราจะทำนี้ให้เธอเราจะทำอะไรให้เธอแต่คือผู้ชายของเราอะคือคนที่เรารู้สึกว่าคนที่เนี้ยจะฝากชีวิตด้วยคือคนที่พูดปุ๊บแล้วทำเลยทำมันไปกับเราเลย
อืมอืม คำพูดกับ action ของเขามันตรงกัน
คือเหมือนแบบเธอต้องกินอาหารดีๆคือเขาไม่ได้ขอให้เราแบบมึงต้องสวยแต่คือเขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับเราไปจนแก่จนเฒ่าจนตายเขาก็เลยอยากให้เราแข็งแรงเหมือนชีวิตมันเปลี่ยนแบบปุ๊บอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีนะมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรา ได้มาเรียนรู้โลกอีกโลกหนึ่งที่ว่าเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะว่าทำไมทุกคนอยากอยู่ยาวอะเพราะเมื่อก่อนอะ
ไม่อยากว่าจะอยู่ยาว
คืออยากอยู่อยาก40อยากแล้วอะรู้สึกว่าแบบทำไมคุณต้องอยู่ไปจนแต่จนเฒ่าไปถามรู้สึกนี้แม่งอยากอยู่160ปีมึงบ้าปะอยู่กับใคร160ปีเธอลองรอดูนะทุกคนรู้สึกบอกว่าจะเป็นคนที่อายุยาว
รอดูนะรอดูไม่ได้กูก่อน เรื่องของเรื่องคือ
กูก็อาจจะตายด้วยเหมือนกัน
กูก็อยากรอดูนะแต่มันเสือกอยู่ต่อแล้ว
ใช่มันบอกว่ามันจะเป็นผู้ชายที่อายุยาวที่สุดในโลกก็เลยแบบว่าโอเคงั้นกูกินคลีนด้วยค่ะกูจะอยู่กับมึงถ้ามึงอยู่160กูก็167กูอยู่ได้
มีอะไรอยากจะฝากบอกมือใหม่ที่อยากคบสายฝอไหมคือเธอเข้าใจไหม เรื่องของพวกเราอ่ะมันเป็นแบบว่า good story ของสายฝอใช่ปะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้มี
เออ
good story ทุกอันเกี่ยวกับสายฝออ่ะเพราะว่ามันหนึ่งมันมีเรื่อง
อืม
culture difference มันมีเรื่องการถูกหลอกมันก็ว่าฝรั่งแบบมาจะหลอกแอมเราแล้วขอดูรูปโป๊ตอนแอปอย่างเงี้ยไม่ทันได้ไปเดทคือผู้หญิงไทยหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยอยากเดทเป็นแฟนว่ะอยากมีผัวเป็นฝอแต่แม่งโดนหลอกแอมอะไรอย่างเงี้ยคือพอพวกเราแบบหัวทันอ่ะ
เออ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  หรอ แล้วเขาไม่รู้หรอ
บางที ฉันไม่รู้ว่าเขารู้ไหมเพราะฉันรู้ไง แล้วมันมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่เธอจะ save ตัวเองกับคนที่แบบว่าสายฝออะต้องดูต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อ๋อ ถ้าอยากเดทและอยากเจอคนที่จริงใจนะคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดเลยคือเราควรถามเลยว่าเขาต้องการอะไรแต่ประเด็นคืออะไรว่าเราว่าคนอื่นอะที่ไม่กล้าถามอะกลัวคำตอบ
หลอกตัวเอง
กลัวคำตอบว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเขาตอบไม่ใช่ล่ะตอนนี้มันกำลังดีอยู่เลยไม่เป็นไรทุกคนถามไปเลย
หลายคนอะเจอคำตอบแบบนี้แล้วแม่งพอมันไม่
อ้าวเหรอ
empowerment พอมันเลยต้อง empowerment กันไงว่า empowerment มันคือการรู้สึกมั่นใจตัวเองหรือว่าโอเคฉันโอเคถ้าเกิดฉันจะเสียเธอไปแต่บางคนเหมือนกับว่ากูไม่พร้อมจะเสียสิ่งนี้ไงเหมือนกลัวคำตอบอ่ะกลัวว่าชอบอ่ะแล้วผู้หญิงบอกเอ้ยไม่ต้องรีบอะไรหรอกอย่างเงี้ยแล้วให้เราอยู่แบบลอยล่องลอยรอเขาอยู่อ่ะ
เออ โห ไม่ไหวอ่ะอันนั้นไม่เคยอยู่ในจุดนั้นไงคือเป็นคนไม่รอใครถึงจะชอบเขามากๆนะนี่ยอมเจ็บเลยเพราะว่ารู้ว่าเจ็บอะแล้วร้องไห้นะร้องไห้ตายเลย3วันร้องไห้ไปเลยแล้วก็เริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ปุ๊บปังกว่าเดิมเลย
มีทริคหาฝอดีๆไหมคะมีที่ไหนที่ควรไปหรือแอปยังไงวิธียังไง
อุ้ยนี่อยากตอบคำถามนี้มากเลยอย่าวิ่งตามความรักคือเวลาเราวิ่งมากๆตามแบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะแบบจะเอาเขาเป็นแฟนอะจะเอาเขาเป็นแฟนให้ได้ทุกคนคือคุยมึงไม่เป็นเพื่อนกับใครเลยอะคือแบบจะเอาเป็นแฟนเลยอะโอ้โหอันนั้นอะได้แต่คน
อ่ะ
toxic ต้องรักตัวเองก่อนแล้วก็ต้องแบบว่าคุยเป็นเพื่อนไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โคตรสำคัญ
ใช่อย่างเรากับรุสันไม่ได้จะอะไรกันเลยแล้วมันก็แบบ commit
แต่ฉันบอกนะมันคือ power ที่โคตรสำคัญทุกคนต้องรักตัวเองก่อนฟังดูโคตรแบบอะไร
ใช่ ใช่
simple แบบ love yourself มันโคตรแบบ cliché อะไรเงี้ยแต่ฟังนะมันเป็น
abstract
energy ที่คนรู้สึกได้ตอนคนเดินเข้าไปอ่ะผู้ชายจะรู้ว่ามึงรักตัวเองหรือไม่รักถ้าเกิดมึงไม่รักตัวเองกูจะหลอกมึง
จริง เฮ้ยอันนี้พูดจริง
ใช่พอผู้ชายมามึงไม่รักตัวเองอ่ะมันจะไม่มีความ respect เราจะไม่ respect เขาอ่ะ
ใช
แล้วเขาจะได้
่
treatment ที่ไม่ดีแต่พอผู้ชายรักตัวเองมันจะมีความแบบเออว่ะแบบโอเค
ใช่แล้วประเด็นคือถ้าเขาไม่ชอบเราอ่ะแล้วเรารู้อยู่แล้วอ่ะยอมรับไปเลย
เออ
ก็แค่นั้นเพราะว่ามันไม่ใช่มีคนเดียวในโลกอ่ะต่อให้เขาจะดีขนาดไหนอ่ะถ้าเลิกกับคนนี้ไปอ่ะคนใหม่ดีกว่าแน่นอน
โอเคค่ะมากับเจ้าแม่ scam ไม่ใช่ เจ้าแม่ dating นะคะตอนนี้นะคะก็ยินดีด้วยพู่กันก่อนจะจากกันไปอยากให้ฝากช่องฝากอะไรอยากให้ฝากให้หมดเลย
โอเคก็คือตอนนี้เรากำลังทำบ้านอยู่ใช่ไหมคะจะแต่งงานกันแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยเราก็แบบทำกันไปแบบเต็มที่มากๆนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นสถานที่ความรักของเราสองคนใช่ปะหลังจากงานแต่งเราอ่ะเราคิดว่าเราจะเอาบ้านหลังเนี้ยเปิดเป็นสถานที่รับจัดแต่งงานต่อ ใช่ และถ้าใครอยากจะแต่งนะเราบอกเลยว่าสถานที่นี้จะพิเศษและ special กับทุกคนแน่นอนเพราะว่าทุกๆอย่างในบ้านอ่ะมันคือสร้างจากความรักจริงๆทุกคนแบบต้นไม้ทุกต้นเลือกจากความรักเพราะว่ามันคือทำเพื่องานของเราไง แล้วเราก็คิดว่าโอเคสิ่งเหล่านี้เราจะแบบส่งต่อความรักให้กับทุกคน
ค่ะยี่ โอเคก็ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ฝากไปติดตามพู่กันด้วยนะจ๊ะสาวๆหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ดู episode นี้แล้วชอบรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ power มาฉันรู้สึกว่ามันสนุกมากฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจจะได้ไม่ดูอะไรเยอะนะแต่ว่ามันสำคัญกับพวกเรามากในฐานะ creator เนาะ
ใช่ในฐานะ creator
มันคือแบบใจฟูเลยอะ
ใช่แบบขอบคุณทุกคนมากๆเวลาคอมเมนต์นะโหทุกคอมเมนต์เอาจริงๆพวกเราเห็นนะแต่อาจจะแต่ตอบไม่หมดบางทีอ่ะเพราะว่าบางทีเราเจอคอมเมนต์แบบนี้ทุกวันทุกคนแต่ว่าถ้าใครแบบว่าติดตามกันบ่อยๆก็อาจจะได้คำตอบอ่ะ
ค่ะฝากไลค์คอมเมนต์แชร์นะคะก็ไปติดตามกันด้วยนะมีความหมายพวกเรามากแล้วช่องพวกเราอ่ะบางทีจะไม่ทำงานคนเดียวนะเรามีทีมกล้องทีมตัดต่ออะไรเงี้ยเขามาเห็นว่ามีคนชอบแบบคอนเทนต์เขา
ใช่
subscribe เขาดีใจนะคะช่วย
ใช
subscribe กัน่เยอะๆด้วยนะคะ and then see you next time bye
บาย
สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence แฟนเราหล่อขนาดนี้อย่างกับกรีกก็อดหน้าแบบโอ้โหเทพเจ้ามากเราไม่หึงเขาเลย
อืม โอ้จริงๆแล้วว่าคือจะบอกว่าไม่ค่อยมีจังหวะให้ได้หึงเพราะว่าเขาว่าชัดเจนคืออย่างเช่นสมมุติว่าเขาไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เยอะมึงจะเอาเวลาไปตอบผู้หญิงที่ไหนขนาดทีมงานยังไม่ตอบเลย <laughs> ถามไปถามทีมงานถามผู้จัดการก่อนโทรกันจนบ้านแตกบ้านอะไรไม่ตอบ